คุณต่าย มีอะไรหรือเปล่าครับ ความจริงให้ผมไปหาที่บ้านน่าจะสะดวกกว่านะครับ
ฉันอยากรู้ว่าที่เด็กนั่นรถชน เป็นฝีมือใคร
ผมเห็นว่าถ้าเด็กนั้นยังอยู่ อาจจะทำให้คุณต่ายเดือดร้อนไปมากกว่านี้ครับ
ฉันไม่ได้สั่งให้เก็บเด็กนั่น ทำไมถึงทำเกินคำสั่ง แล้วถ้าเกิดเด็กนั่นเป็นอะไรไป คิดเหรอว่าวินจะปล่อยให้เรื่องนี้มันเงียบไปเฉยๆ
แต่ที่ผมทำไปเนี่ย ก็เพื่อคุณนะ
กลัวว่าตัวเองจะเดือดร้อนมากกว่ามั้ง ตอนนี้ฉันอยากให้รองอยู่เฉยๆ อย่าทำอะไร ที่ฉันไม่ได้สั่งอีก
แล้วถ้าเธอคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือคุณต่ายล่ะครับ
อะไรนะ
ถ้าผมเป็นเธอ ผมก็เชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นต้องเป็นฝีมือคุณ